ฮัลโหลค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะแอนมาอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ อยู่ในตัวเมืองนะคะที่รัฐยูทาห์นะคะ ก็ในเมือง Salt Lake City นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ วันนี้เป็นวันชาติอเมริกานะคะ 4th of July นะคะ Independence Day นะคะ ก็มีกิจกรรมอะไรมากมายนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจัดกินข้าวนะคะทำกับข้าวกินกันที่บ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เพื่อนฮาซานเองเนี่ยก็จะสอนแอนทำอาหารอเมริกันเหมือนกัน เหมือนเขาจะมี traditional dish นะคะ ที่แบบว่าอาหารจานที่แบบเวลาวันชาติทีเนี่ยเขาก็จะทำอะไรกันแบบนี้นะ มันจะมีแบบสลัด มีบาร์บีคิว มีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เพื่อนฮาซานจะสอนแอนทำอาหาร เพราะว่าเมื่อวานนี้แอนสอนเพื่อนฮาซานทำอาหารไทยไปแล้วนะคะ วันนี้เขาก็จะสอนแอนทำบาร์บีคิวค่ะทุกคนแบบพิเศษเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวนะคะมาทานกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปแวะซื้อของนะคะใน grocery บางอย่างนะคะ เพราะว่าเขาเพื่อนเขาฝากซื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวรอติดตามนะคะทุกคนว่างานวันชาติอเมริกานะคะ แล้วก็อเมริกันคนอเมริกันสอนคนไทยทำอาหารอเมริกันเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค รอติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้เราสองคนอาศัยอยู่ในรถบ้านค่ะ แล้วก็กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ
Just giving you time to get coffee.
น่ารักมากนะคะ คนไม่ทาน coffee ไม่กินกาแฟนะคะ แต่ว่าขับรถมาส่ง ว้า
Just driving you around.
ว so sweet thanks baby.
You're welcome.
ได้กาแฟมาแล้วค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ แอนมาเมื่อวานก็มานะคะ มาติดกัน2วันแล้ว กาแฟดีมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวทำอาหารนะคะ กับเพื่อนฮาซานค่ะ Brett กำลังทำบาร์บีคิวซอสนะคะอู้ add chili too. Thai chili หรือเปล่านะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็น apple cider vinegar, chili, and then what do you say?
Brown sugar.
Brown sugar.
Yeah.
อ๋อเขาจะทำ homemade barbecue sauce นะคะ นี่เป็นใส่ตัว black pepper นะคะ พริกไทยดำกับตัวเกลือเข้าไปนะคะ
This is unique to me.
ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ
She was.
อันนี้เขาใช้ เทคนิค
Beat me in a fight.
double boil นะคะ ก็คือใส่น้ำเข้าไปในหม้อแล้วก็เอาตัวถ้วยทนความร้อนนะคะ แล้วก็ฮีทซอสให้มันอุ่นนะคะ เพื่อละลายเนยกับน้ำผึ้งเนาะให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เนยละลายแล้วนะคะ
Just need a little bit of hot sauce. Doesn't have no little.
ใส่ฮอตซอสเข้าไปด้วย นิดนึง
Eating bad eggs, and we were over here. Okay. I'll be done in a second here.
ดึงตัว What is called in English?
Silver skin.
มันจะเหนียวเหนียวนะคะตรงนี้ ดึงออก
I mean, it's like the membrane.
Wow, this one was easy.
Quit blocking the natural light there.
Well, I guess I will.
Salt, pepper, garlic powder.
นี่เป็นเกลือ garlic แล้วก็พริกไทยดำนะคะ
Like Mary when she Salt Baes it. We're gonna let this sit for a half hour so the salt pulls some moisture up and kind of soaks in the meat a little bit, and then we're gonna put on the barbecue rub on top of that after it has a half hour.
ฮาซานจะเอาเม็ดพริกออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องใส่ตัวเหมือนจะยัดไส้นะคะ ก็จะมี What are you gonna put in there is cream cheese.
Cream cheese, cheddar cheese, salt, pepper, smoked paprika, tomatillo salsa,
A lot.
yeah, and bacon.
And bacon.
Yeah, lots of bacon.
I mean, basically cheese and bacon.
Yeah, cheese, bacon, and salsa.
Cheese and bacon and salsa.
Yeah.
This is like American style, Mexican style?
No, this is American. The Tex-Mex, like,
Tex-Mex.
Like American, Mexican,
Oh yeah, Mexican mix.
yeah,
Texas, Mexican.
เขาก็จะไปเข้าเครื่องรมควันนะคะ1 ชั่วโมง
because you smoke it till the jalapenos are like ten, like soft.
Soft.
Yeah.
ผู้ซึ่งไม่กินพริก I say it's the person that not eat chili. <laughs>
แล้วก็นี้โรยตัวบาร์บีคิว rub นะคะ นี่จะเห็นได้ว่าที่เราบอกว่าแช่เกลือไว้นะ หมักกับเกลือไว้เนี่ยมันทำให้ตัวน้ำของหมูมันออกมานะคะ มันจะได้ซึมตัวบาร์บีคิวเข้าไปได้ง่ายๆ
Brown sugar, sugar, paprika, salt, garlic, orange peel.
ว้าว โรยแบบไม่หวงเลยนะ ไม่ยั้งเลย <laughs> Like so generous.
We kind of have to be because some of it's going to fall off in the process, and then
ต้องใส่เยอะๆ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งเอาไว้อย่างนี้ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็จะไปเข้าตัว smoker นะคะ ก็เป็นตัวลมควันเนาะ เครื่องลมควันบาร์บีคิวนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะทำให้มันสุกนุ่มนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอนถาม Brett นะคะ ก็คือว่าแอนอะชิมนะคะ ตัวน้ำซอสนะคะที่เขาทำแล้วรสชาตินะคะ มันไม่ค่อยมีรสเค็มเท่าไหร่ มันจะเป็นเน้นเปรี้ยวกับหวานนะคะ แต่ก็เข้าใจแล้วเพราะว่าตัวrubs นะคะที่เขาใส่ลงไปอ่ะมันมีเกลืออยู่ในนั้นเยอะ มันก็เลยทำให้ถ้าเราปรุงน้ำซอสบาร์บีคิวเค็มเกินนะคะ ไอ้นี่มันก็จะยิ่งเค็มไปอีกนะคะ นี่ถ้าหวานเปรี้ยวแล้วก็มาลงเค็มมันก็จะพอดีกันนะคะ โอเค อันนี้เขาเอาถาดนะคะที่ใส่น้ำแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่อง smoker นะคะ นี่ นะคะ
Yeah, I'm getting that. I got to fill it with wood.
เขาจะ warm
I don't know. Wherever the
warm เครื่อง
out in the middle of the yard and in
อันนี้เป็นไม้นะคะ เป็น cherry wood กับ hickory right?
Yeah, hickory and cherry wood.
แล้วก็เขาเอามาแช่นะคะในน้ำเพื่อให้ไม้มันไม่ burn เร็วนะคะ ตัว cherry wood กับ hickory ก็ให้กลิ่นเนาะ
This may not fit. What the? Did you get that on tape, Annie, when I broke the wood in my hand?
No, I didn't.
No.
I'll do it again. Oh.
Now you know how loose the wood is.
Okay.
It was like black
แล้วก็เป็น gas, right? This one you're gonna
Yeah, propane.
I
prepare propane.
was like, oh, this is supposed to be silver.
แล้วก็ เปิดแก๊สนะคะ
It's not black.
แล้วก็ heat ตัวของ wood
Wait,
You want water or not, Brett?
how full do you want it?
Just an inch from the top.
เพิ่มน้ำเข้าไป
That's fine.
ข้างล่างก็เป็นไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด propane gas นะคะ ก็ปรับอุณหภูมิไปนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ 290 แล้ว
And you can already
283 แล้ว
starting to smell a little smoke.
Yeah.
It's not, you'll know when it's smoking because like smoke will be coming out, but like you can smell it starting to, like in the next minute or so, it should start. Varieties.
อันนี้เป็นต้นแพรนะ คะ
That's an apricot tree. I don't think there's any apricots this year.
ของที่บ้าน Brett นะคะ เขาบอกว่ามัน อร่อยมากเลย
It's hard because the squirrels come across the line.
แต่ตอนนี้ มันยังลูกเล็กอยู่นะคะ ดูสิ แต่ว่ามันเยอะมากเลยเพื่อนๆ นี่คือมากกว่า แบบ
So the apricot tree
100 ลูกแน่ๆเลยอะ คือให้ลูกแบบดกมากนะคะ ว้าว ดูดิ
yard, but all the branches blow back.
นี่คือแบบทุกหน่อแตกเป็นลูกหมดเลยนะคะ
I'm just gonna like keep going until it starts smoking.
ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอจะเห็นไหมคะ แต่ว่าตัว โอ้ควันมันขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้สโมกมันออกมาแล้ว เนี่ย ว้าว โอ้โห
Okay.
ถุงมือนั้นพิเศษมากนะคะ สามารถหยิบถ่านได้ด้วยนะ กันไฟนะคะ นี่ เอาเนื้อเข้าแล้ว
The door has to be open all the way.
It's hot though, so you can only use the handle to like.
Smart.
อ๋อ ควันออก วาย ว้าว
Where are you gonna put the jalapeno?
โอเค
Makes it now
เอาที่วัดอุณหภูมิ
See, it dropped to 81 when I put it in the meat. See, 64 degrees. So now it's the meat.
64 นี่เป็นอุณหภูมิของตัวเนื้อนะคะ ที่เราใส่เข้าไป But 180 is the temperature of
The whole smoker, yeah.
the whole thing. นี่เราปิดรูนะคะ เพื่อให้มันอบลมควันไว้นะ นี่
So we'll get it back up to 275, and then we'll adjust that. And once it stays where it hovers around that area,
แล้วเราจะทิ้งไว้นี่ประมาณ
yeah,
2 ชั่วโมง 2 hour and then we put jalapeno in.
we'll put the chicken
Ah, chicken.
and the jalapeno in, but we'll wrap the ribs in foil
อ่า
and we'll put them all on the same rack, like stacked up, because they just kind of like based in juices.
Juice inside the sun.
อ๋อ โอเค ว้าวกลิ่นตัวไม้นะคะ ออกมา
Yeah. <laughs> It's like a campfire, but smells good because it's not it's the right type of wood.
Yeah,
Yeah.
that's good.
So it'll make it fruity.
เราจะต้องเปิดรูไว้บ้างนะคะ ให้ลมมันระบายเขาเรียกควันมันระบายนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ เนื้อมันจะมีรสชาติขมนะคะ
Looks good already.
Wow, that's nice.
You spray water
Mm-hmm.
To keep it moist.
Yeah.
1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ฉีดพรมน้ำให้มัน
So is it good that the oh.
ชุ่มชื้น
A lot of that steam because we sprayed it.
Yeah. นี่ครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เอาออกมาใส่ฟอยล์นะคะ ราดซอสลงไป หน่อยหนึ่ง
You have to pour more on there, Brett?
Huh?
You have to pour more juice on there?
No.
แล้วก็ wrap ตัวซอสบาร์บีคิวซอสที่เราทำตอนเช้านะคะ
Oh man. Got absolute blast of
The key is you want to fold it in such a way that you can get it like back open easily, because you're gonna have to do that later.
ตอนนี้ก็
Okay, open the smoker, Hassan.
เอาเข้า เตานะคะ
Watch out.
Can I shut the door, Dad?
แล้วก็
Here, hold on, wait.
อบอีก2 ชั่วโมงนะคะ
You can help on the next process, okay? Miriam, back a second.
พร้อมกับตัวซอสที่เราใส่เข้าไปเนาะ ตอนนี้นะคะ เอาไก่บาร์บีคิวที่หมักไว้นะคะเมื่อเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปในเตา smoke นะคะ อบอีก2 ชั่วโมงพร้อมกับหมู แต่เดี๋ยวไก่เราจะเสร็จก่อนนะคะ You use chicken thigh?
Yes.
ใช้สะโพกส่วนสะโพกนะ คะ
Because chicken thigh is amazing.
Yeah, it's never get tough นะ Not dry.
This is just
ไก่เราก็เอาไป smoke ด้วยนะคะ
Okay.
โอเค
We're good. You can close back up.
Here, you did good.
นี่เขาทำ
Did you close the door, Yasta?
jalapeno stuff มีชีสนะ คะ
I gotta climb.
Is that cheddar cheese?
Yeah, it's cream cheese and cheddar cheese.
อ๋อครีมชีส cheddar cheese เบคอนนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับมะเขือเทศเปรี้ยวเนาะของทางเม็กซิโกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าเตาอบด้วยนะคะ This is also take 2 hours.
Yeah.
ถ้าอยู่ใน oven นะ มันจะร้อนกว่านะคะ ก็ใช้ประมาณ 45 นาทีก็เสร็จละ แต่ถ้า smoke มันใช้เวลานานหน่อยนะคะ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาตัว jalapeno นะคะพริก
Now once that's you shut it.
ที่เรา stuff พวกชีสอะไรพวกนี้ไปนะคะ เข้าไปอบด้วยนะ เ ป็นเวลา
There you go. Good job.
อีกเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ
Nice. You did it.
อันนี้ Brett ทำ baked bean นะคะ นี่ but this is like a traditional for 4th of July.
Kind of like for barbecues.
Yeah. Yeah. Just a barbecue type. Which a lot of people barbecue on the 4th of July.
And oh, and you adding the, what do you call it?
This is Jello.
Jello? Wow, that's interesting.
Yeah.
This is like dessert or?
It should be a dessert, but <laughs> we eat it like as a salad appetizer type thing.
Side dish.
Wow. I want to know what Jello would do with that whipped cream though.
This
Maybe you'll see. So you can see kind of how it is right now, how it's like
Oh, it's still like, yeah, watery.
this. Yeah, a little bit. And it would just kind of stay that way unless I really beat it a long time.
Mm-mm.
Or by adding the Jello when it's finished, then instead of like dripping off like that, it will kind of like flop off.
Yeah, it's gonna be harder. Yeah. Ah, nice.
Yeah.
นี่มีแค่วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็เขาใช้เจลโล่นะคะ คือคล้ายๆกับผงวุ้นนะคะ ใส่เข้าไปมันจะช่วยทำให้ตัววิปปิ้งครีมเนี่ยมันเกาะตัวแข็งตัวนะคะ แล้วก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ไม่แบบเป็นน้ำเนาะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย ปกติเราจะต้องเอาไปผสมน้ำใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นเทคนิคนะ เขาเรียกว่า fluff salad นะคะ Fluff
fluff.
Fluff salad.
Yeah, there you go.
There you go.
Fluff.
But why fluff? Fluff is like a fluffy?
Like fluffy, like a cloud. Yeah.
Yeah.
Ah, that's why they call fluff salad.
Yeah.
And then
Sometimes it's called cottage cheese fluff because we're putting cottage cheese in it.
ah,
So just,
ตอนนี้เราจะใส่ cottage cheese นะคะลงไป
It's getting fluff in my big beans.
I know it's flipping in various
It's fluffing everywhere.
places. <laughs> Yeah.
<laughs>
Yes.
นี่เขาใส่
Okay.
cottage cheese ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เขากินกับดินเนอร์ไปเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นขนมหวานเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ กินไปกับพร้อมกับตัว main course ไปเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่
Oh, you
เชอรี่ไปนะคะ
There's a last one in there.
ตอนนี้ไก่เสร็จแล้วนะคะ ว้าว น่ากินมาก
Mm.
You like it?
It's amazing, huh?
Can I try it? It's yummy.
It's yummy.
Wow, that's really good, Brett.
Wow. ไก่เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ นี่คือมันไม่ได้ย่างแบบปกตินะ มันรมควันด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไปเรื่อยๆ สุดยอดอะ This is jalapeno ก็เสร็จแล้วนะคะ ว้าว
หอมมาก
หอมมาก
Smells really good.
Oh my gosh. หลังจากผ่านไป this is like 4 hour, right?
Yeah.
4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ราดซอสลงไปนะคะ นี่
Metal rack, Brett?
Yeah, middle rack.
แล้วเราก็เอากลับเข้าไปที่เตาอบอีก อบต่ออีกหน่อยนึงนะคะ จนทุกอย่างเสร็จพร้อมกันเนาะ
That's fine.
Just set it in the middle. Perfect.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเอาน้ำซอสนะคะ มาให้มัน juicy juicy นะคะ ว้าว
Throw your things away tonight, we'll go a different way, you and me.
The chef has to taste before feeding people
Everyone.
to make sure.
<laughs>
It's a little hot, but
Cheers. Oh, that's good, dude.
You. <laughs>
That's really good, Brett.
หลังจาก 5 ชั่วโมงนะ
oh, it's got good heat on it.
คะ 5 ชั่วโมงผ่านไปนะ
But
นี่จะ ได้กินแล้วนะคะทุกคน
fire on
We can go so far, so far away. Baby, let's go far.
โอเคค่ะทุกคนได้เวลาชิมแล้วนะคะ อันนี้นะคะที่เราทำตั้งแต่เช้าเนาะก็คือไก่นะคะรมควันเนาะแล้วก็มีpork ribs นะคะ เป็นซี่โครงหมูนะคะที่อบถึง 5 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น jalapeno ใช่ไหมเป็นพริกนะคะ แล้วก็stuff ด้วยตัวชีสนะคะ มี cheddar cheese cream cheese
And bacon.
แล้วก็เบคอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น baked beans นะคะ ปกติเนี่ยเขาจะกินคู่กับบาร์บีคิวนะคะ ก็คือเป็นเหมือนของกินคู่กันนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะทุกคน อันยังไม่ได้ชิมแบบจริง ๆ จังๆนะคะ แต่ว่าชิมแบบหยิบกินเล็กๆน้อยๆไปแล้วนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นมากว่าแบบมันนุ่มมากเลยอะทุกคน นี่คืออบด้วยแบบไฟอ่อนๆไปนะคะ นี่นะคะ นิ่มมาก อร่อย นุ่มมากเลยอ่ะ แล้วซอสนะคะ ก็มีความเปรี้ยวความหวานกำลังดีนะคะ จริงๆอ่ะ ตัวซอสบาร์บีคิวนะคะ มันมีแบบหลายสไตล์มากเลยนะ มันจะมี Southern style เนาะ ถ้าเป็น North Carolina นะคะ ก็จะออกไปทางเปรี้ยวนะคะ ตัวน้ำซอส แต่ว่าถ้าไปทางเท็กซัสนะคะ ที่ว่าดังๆเรื่องของบาร์บีคิวเนี่ย ก็จะไปทางหวานนะคะ ซึ่ง Brett เองเนี่ย เขาก็ผสมนะคะ ทั้งสองแบบสไตล์นะคะ เป็นยูทาห์นะ ซอสสไตล์ที่เขาทำขึ้นเองนะคะ ก็คือมีความเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะคะกำลังดี อร่อยมาก คุ้มมากเลยนะคะคุณที่รอคอย 5 ชั่วโมงเนี่ย หอมกลิ่นไม้ที่แบบทำด้วยนะ ดูดิ หลุดออกจากกระดูกเลยอะอร่อยมาก อันต้องเอากลับไปทำเองที่บ้านนะคะ ไม่มีเครื่อง smoke ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ แต่ว่าจำสูตรไว้แล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครนะคะที่มีโอกาสนะ อยากลองชิมนะคะบาร์บีคิวแบบนี้นะ ก็ลองเอาไปทำที่บ้านดูนะคะ ทุกคนก็ลองไป adapt ดูนะคะ ก็อันโชว์สูตรไปให้ดูหมดแล้วเนาะอ๋อแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ทุกคนตัว อันนี้เรียกว่า flop salad นะคะ ก็คือทำด้วย whipping cream นะคะ heavy cream แล้วก็มี jello นะคะ แล้วก็ cottage cheese แล้วก็ cherry นะคะ ก็ง่ายๆเลย เขาก็จะกินอันปกติอันนึกว่าจะเป็นแบบว่า เป็นของหวาน แต่เขาบอกว่ากินรวมคู่กันไปได้เลยนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ อร่อยมาก แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน เป็นไก่นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงขอบที่มันแดงๆนะคะ ก็คือตัว smoke นะคะเขาเรียกว่า smoke ring นะคะ อร่อย หอมมากเลยอะอร่อย นี่ เป็นพริกฮาลาพิโญนะคะ แล้วก็ stuff ด้วยพวกชีส มีครีมชีส มีเบคอนนะคะ อยู่ในนี้นะ Good. Not spicy. That's interesting. โอเค มันจะชิมให้หมดเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะผมจะบอกรสชาติเพื่อนๆนะ นี่เป็น flop salad นะคะ กินรวมกันไปหมดแล้ว <laughs> flop salad นะคะ อร่อย แต่นี่มันเหมาะกับ dessert มากกว่านะ เป็นเหมือนแบบของหวานนะคะ ถ้ากินพร้อมกันอันว่ามันไม่น่าจะเข้ากันเท่าไหร่ แต่เขากินพร้อมกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันชาติอเมริกานะคะ แอนก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสนะคะ มาเรียนรู้การทำบาร์บีคิวนะคะ จากเพื่อนสนิทของฮาซานนะคะ Brett น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้เราอ่ะอยู่บ้านเขา เราอยู่กับเขามาเป็นเวลาประมาณ 3 day 2 night เนาะ3วัน 2 คืนนะคะ สนุกมากนะคะ แล้วก็ลูกๆของ Brett ก็น่ารักมากๆเลยเนาะ โอเค ดีใจมากๆเลยนะคะ ได้มาแชร์นะคะ โมเมนต์ดีๆนะคะ เพื่อนๆได้ชมกันนะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอนเจอกับเพื่อนๆใหม่นะคะ คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Get extra greasy. There you go.
Whoa! <laughs> Thank you so much นะอร่อยมากๆเลยนะคะ It's better than the restaurant that we have tried ด้วยนะ อร่อยมากๆ What? <laughs> Someone come and sing.
Get out of here, dude. Cut.
Cut. โอเคค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะ ไม่ได้ชมแบบเพื่อคอนเทนต์ใดๆนะคะ ก็คือเราไปกินบาร์บีคิวมาหลายที่แล้วนะ แต่ว่าของ Brett เนี่ยคืออร่อยจริงๆเลยนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังดี แล้วก็ tender มากๆอ่ะกินอยู่เหรอ You just like eating.
ไม่เป็นไร
<laughs> Delicious. อ๋อไม่เป็นไร I didn't teach you that word.
No, I know.
You don't know Thai word?
No.
A little bit?
Un poquito.
No, that's not Thai. <laughs>